กราบเรียน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น คณะผู้บริหาร และสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน สำนักเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอนำเสนอรายงานการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม 2566 ดังนี้ จัดทำแผนอัตรากำลัง 3 ปี ของสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด เข้าร่วมโครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น หลักสูตรการควบคุมภายใน และการบริหารจัดการความเสี่ยงสำหรับหน่วยงานของรัฐ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2566 ณ ห้องศรีจันทร์ โรงแรมเจริญธานี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น จัดทำบัตรประจำตัวสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จำนวน 4 ราย จัดทำหนังสือขออนุญาตลาไปต่างประเทศ ของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จำนวน 1 ราย จัดทำหนังสือรับรองเงินเดือนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวน 1 ราย ติดต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อแจ้งข้อมูลผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมงานนิทรรศการ สรุปแผนแม่บททางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองและระบบราง ระยะ 20 ปี ภายใต้การศึกษา MR Map ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ฝ่ายการประชุมจัดประชุมภายในเพื่อทำความเข้าใจและเตรียมความพร้อมก่อนการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สมัยประชุมสามัญประจำปีพุทธศักราช 2566 สมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 จัดส่งและแจ้งเวียนร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และหนังสือแจ้งนัดประชุมสภา ให้แก่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และส่วนราชการภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จัดแฟ้มระเบียบวาระการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สมัยประชุมสามัญประจำปีพุทธศักราช 2566 สมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 และสมัยประชุมสามัญประจำปีพุทธศักราช 2566 สมัยที่ 2 ครั้งที่ 2 จัดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สมัยประชุมสามัญประจำปีพุทธศักราช 2566 สมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 และสมัยประชุมสามัญประจำปีพุทธศักราช 2566 สมัยที่ 2 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2566 และ 28 สิงหาคม 2566 ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จัดประชุมโครงการจัดอบรมสัมมนาทางวิชาการ ทิศทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไทยในอนาคต เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคาร 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 สำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ